สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Ranger รุ่น XLS นะครับราคาขายอยู่ที่ 879,000 บาทเป็น 4 ประตูนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรแล้วก็จับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับคันนี้ต้องบอกว่ารถสีน้ำเงินแต่งชุดแต่งตัดสีแดงเนี่ยเรียกว่าสวยงามมากนะครับเดี๋ยวไปพาชมครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ มาดูกันครับเริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้บอยเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะแต่สีเนี่ยทำเป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะครับพร้อมกับไฟ LED สีส้ม 3 จุดแบบนี้เลยนะครับก็เรียกว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของเรานะครับแล้วก็ตัวของกันชนหน้านะครับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะทำเป็นสีเดียวรถทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับจะมีกรอบโครเมียมให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ XLS 4 ประตูนะครับตัวไฟด้านหน้าเองนะครับเป็นไฟด้านหน้าแบบLED Deflector นะครับพร้อมกับไฟวิ่งวันนะครับตัว C สีขาวแบบนี้เลยนะครับก็เรียกว่าสวยงามและเท่มากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยบริษัทคิ้วล้อนะครับขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับตัวนี้คิ้วล้อต้องบอกว่าไม่ได้ทำการเจาะตัวถังรถลูกค้าแต่อย่างใดนะครับก็ใช้หมุดยึดเดิมทั้งหมดเลยนะครับก็เรียกว่ารถลูกค้านั้นไม่ช้ำแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กออฟโรดนะครับเป็นของ Cosmic นะก็ตัว ล้อแม็กก็เรียกว่าทำเป็นสีดำตัดขอบกับสีเงินนะครับใส่คู่กับยาง Monster AT3 นะครับผม ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่ 26570 R16 นะครับก็เรียกว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของเรามากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างเองนะครับตัวของ กระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์กราฟิกนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับลายนะครับมีให้มากมีลายให้เลือกมากมายเลยแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะออกแบบเองก็ได้นะครับ กันสาดนะครับติดให้นะครับ4ชิ้นนะครับพร้อมกับฟิล์มเซรามิกความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการความเข้มเท่าไหร่นะครับแล้วก็รุ่นนี้ยังมีบันไดข้างมาจากโรงงานด้วยนะครับสีดำด้านหลังเองนะครับติดในส่วนของ roll bar นะครับตัวนี้เป็น roll bar ของเหล็กของ Outlander นะครับก็ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าตัว roll bar เนี่ยก็ทำเป็นสีดำนะครับแขนยาวจะมีตัวผูก ร่องผูกให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับบอยใส่ในส่วนของแผ่นปิดฝาท้ายให้นะครับเป็นคำว่า FORD นะครับสีดำตัดขอบสีแดงนะครับพร้อมกับกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับเพื่อให้คู่กันนะกับชุดของ roll bar เหล็กนะครับตัวรถเองก็จะมีกล้องนะครับมองหลังให้นะครับตัวกล้องจะฝังอยู่ใต้โลโก้ของ Ford นะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าข้างหลังก็สวยข้างหน้าก็หล่อนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีที่เหยียบนะครับ ขึ้น ปีนด้านท้ายให้นะครับไม่ต้องเหยียบยางแล้วนะครับตอนนี้ก็มีให้นะครับ ด้านในเองนะครับเดี๋ยวบาชมนิดนึง ด้านในนะครับตัวนี้นะครับรถตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า จะมีในส่วนของ ไฟหน้าออโต้ให้นะครับ พร้อมกับตัวของ ระบบปรับ ไฟสูงปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ แบบ manual นะครับ แล้วก็ตัวของกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผมแล้วก็ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย ไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัย ขนาด 8 นิ้วนะครับ ส่วน หน้าจอ ตรงกลางเนี่ยขนาด 10 นิ้วนะครับแบบนี้ตัวจอนี้ต้องบอกว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ใช้ Google Map นะครับได้ด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้ด้วยนะ Ford Pass ก็คือแอปพลิเคชันของ Ford นะครับ สามารถที่จะสั่งสตาร์ทรถหรือว่าเปิดปิดรถจากระยะไกลได้เลยนะครับ เรียกว่าไฮเทคมาก ๆ เลยสำหรับรถ Ford ของเรานะครับ แอร์แบ็กนะครับ6ใบนะตัวนี้นะครับ ด้านหน้าคู่หน้านะครับ ด้านข้างแล้วก็ม่านนิรภัยนะครับ เกียร์ออโต้6 สปีดของเราก็สามารถเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับ พร้อมกับโหมดขับขี่ให้ถึง 4 โหมดเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าจัดเต็มให้นะครับสำหรับออปชั่นราคา 879,000 นะครับ รุ่น XLS นะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นมากมายนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์เดิมนะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID Line ตามเบอร์โทรได้เลย วันนี้บอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ